โอเค อันนี้ สวัสดีครับเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์เนาะ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ตั้งยาวเลย ช่วงนี้มาเดินเล่นอยู่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ ประตูน้ำขอนแก่น ก็เดินชมเสื้อผ้านะครับพอดีทาง อีก แม่บ้านที่มาด้วยแกเข้าห้องน้ำไปแล้ว ก็มาเดินในร่องกลางนะครับโซนร่องกลางมันจะเดิน ถัดจากห้องน้ำมานิดนึงนะครับจะเข้าสู่ โซนร่องกลาง มีป้ายอยู่ตรงนั้น ป้ายห้องน้ำขึ้นอยู่ตรงนั้น ตรงนี้จะเป็นร่องกลางทางออกไปทางเข้านะครับทางเข้า เดี๋ยวผมออกไปทางเข้าด้านหน้านะครับแล้วก็เดินเข้ามาใหม่ดูอีกทีนะครับ อันนี้เสียงพัดลมจะ ดังนิดนึงนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ค่อยเข้าไมค์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตัวไมค์เนี่ยจะตัดเสียงรบกวนได้อยู่นะครับเดี๋ยวตรงด้านหน้าตรงด้านนี้ ไปดูว่า โอเคอันนี้คือโซนด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นรองเท้าเป็นส่วนใหญ่นะจะ ขายรองเท้าประจำอยู่แล้วนะครับโซนด้านหน้า โอเคถึงแล้วครับโซนนี้จะเป็นตอนนี้มีแฟลชนะครับ มีแฟลช และเป็นโซน จุดประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็น จุดทางเข้าด้านหน้าก็จะเป็น มิตรภาพนะครับ อันนี้เป็นจุด เดินอันนี้ก็จะขับตรงไกลนะครับไปด้านใน นะครับไปด้านในลานจอดรถนะครับ โซนนี้จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของประตูน้ำนะครับ กึ่งกลางประตูน้ำก็จะเป็นโซนประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้เป็นประชาสัมพันธ์ เป็นจุดขายรองเท้านะครับ แต่เราเดินดูนะครับจุดประชาสัมพันธ์ก็สามารถติดต่อ สอบถามได้นะครับจุดประชาสัมพันธ์ สอบถามอันนี้ผมเดินมาสำรวจตลาดนะครับ วันนี้มีโอกาสแวะมาเดินชมสินค้านะครับหลักๆคือมาชมสินค้านะครับได้มีโอกาสแวะเข้ามาที่ ตลาด ประตูน้ำนะครับแวะมาชม สินค้าแล้วก็จะไปที่ตลาดอู้ฟู่ต่อนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ประตูน้ำก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหลักๆเลย คือบอกเลยว่าราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับสามารถมาจับจ่ายได้ ในช่วงนี้ก็รอแม่ค้าก่อนรอ ทีมงานออกจากห้องน้ำก่อนนะครับ อันนี้อยู่โซนด้าน ใต้ของประตูน้ำนะครับที่ใต้ของประตูน้ำนะครับที่ใต้ประตูน้ำโซนล็อกกลางๆนะครับช่วงนี้จะ มาเดินล็อกกลางช่วงนี้สินค้าเยอะขึ้นนะครับแต่โซนด้านในจะหายไปเยอะครับ โซนด้านในหายไปเยอะอยู่เสื้อผ้ามีหลากหลายรูปแบบนะครับตามที่เห็นนะครับ ก็แล้วแต่ชอบ อันนี้มี หลากหลายทั้งวัยรุ่นนี่โซนรองเท้าอันนี้พื้นที่ให้เช่าได้ใช่ไหมนะ มีจุดติดต่อสอบถามพื้นที่ให้เช่ามีโซนอาหารอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าจะเงียบๆเงียบๆหน่อย ส่วนนั้นไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ นี่ขนาดช่วงเที่ยงยังคนน้อยอยู่ คนอาหาร ดูเงียบเหงานิดนึงครับโซนนั้น แต่ภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับมีคนเดินเยอะทีเดียว มีเสื้อผ้าช่วงสงกรานต์ออกมาแล้วนะครับนี่
ได้ดอก
สีเหลืองอร่ามเลยครับ ลายดอกกำลังมานะครับ เป็นลายดอกแบบใหม่ครับช่วง สงกรานต์ก็สามารถแวะมาทางนี้ได้นะครับเนี่ย อันนี้เสื้อยืดเสื้อกีฬาครับ วันนี้เดินไม่เยอะนะครับเดินดูสำรวจตลาด อันนี้ชุดไทยนะอันนี้เรียกว่าชุดไทย ชุด ทองกาญจนาภิเษกครับแวะมาได้ อันนี้จะเป็นโซนชุดไทย อ๋อล็อกนี้ด้วย นี่ครับ ปกติมาก็ไม่ค่อยได้มาโซนนี้กันเท่าไหร่นะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้มาผมจะไปอีกโซนหนึ่งมากกว่า ค่าอะไรครับ โอเคไหมนิ่มไหมครับ โอเคเลยเนาะ อ๋อโซนนี้มีร้านอาหารนะครับมีร้านขายน้ำดื่มขายอาหารตลอดแนว ของด้านหลังไม่น่าล่ะคนถึงมาโซนนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็ โซนนี้จะมีสินค้าเสื้อผ้าเยอะ เนาะเยอะเยอะครับพี่น้อง ลายคิดลายไทยหรือเปล่า นี่ลายไทยตัวนี่ ลายขิด อันนี้ก็ลายหม้อห้อมใช่ไหม ซอบูติกทั้งปลีกและส่งอันนี้ชุดกีฬาอันนี้ชุดกีฬาครับ
เดินสุดแล้วก็เดินเข้าอันนี้คือเราโซนนี้เรายังไม่เคยเดินไง
ตรงไหน อ๋อครับ
ประตูน้ำขอนแก่นเนี่ยไม่มีใครหรอก เราที่นี่เรา เสร็จ
มีร้านอาหารก็เปิดเยอะอยู่แล้วนี่ถือว่าเปิดเกินครึ่งอยู่ครับเพราะปกติ น่าจะเงียบกว่านี้แต่ร้านอาหารก็เปิดได้เกินครึ่งอยู่ ร้านเสื้อผ้าก็เยอะนะถือว่าโอเคเลย ถือว่า กำลังบูมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับจากเงียบเหงา ผมเองก็ไม่ค่อยได้แวะมานานเหมือนกันครับ มารอบนี้ดูเยอะขึ้นทีเดียว โซนด้านหลังนี้มันจะเน้นเป็นเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่นะ เสื้อผ้าอันนี้ร้าน gift shop นะครับร้าน gift shop ยังไม่ได้เดินล็อกในไหมตรงนี้มันถนนเนี่ย
เดี๋ยว
ตรงนี้มันเป็นโซนรถจอดยังไงไม่รู้
ใช่ไหม
ตัวไหนครับ
โซน
นี่ไงผ้าเด็กสนไหม เสื้อผ้าเด็ก นี่ครับ50 บาท100 บาท อันนี้ชุดเด็กครับ โอ้มันไกลไปเนาะ ไม่น่ามาไหม ตรงนี้จะเดินมาไกลหน่อยแล้วคนจะไปจอดรถด้านโน้นแล้วก็ส่วนมากเข้าตรงกลางนะครับ พอคนเดินเข้าตรงกลางโซนนี้ก็จะดู
อันนี้จะเป็นโซนหมวก
เบาบางหน่อย คนจะหายไปนิดนึง จะไปกระจุกกันอยู่ตรงที่บริเวณ ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าเหมือนกันครับ ส่วนมากไป กระจุกอยู่โซนกลางโซนนี้จะเบาบางนิดนึงคนจะน้อยหน่อยแต่ก็มีเสื้อผ้าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เสื้อผ้าขายเยอะ ทีเดียว โอเคครับเดินดู ฝั่งโน้นก็มีขายเสื้อผ้านะครับ ฝั่งโน้นมีร้านขายเสื้อผ้า เคสโทรศัพท์นะครับศูนย์รวม ครับตรงไปสุดๆอีกไม่กี่ร้านครับก็จะสุดแล้ว เดินสุดไหม เดินตลอดแนวไหม ไปดูว่ามีสินค้าที่เรายังไม่ได้เห็น โอเคครับอันนี้เป็น ชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิง ล้วนๆเลยครับโซนนี้ ถัดมานี่ อ๋ออันนี้ gift shop นะครับเป็นของ ไปดูไหมเสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ครับ นี่จะเป็น ชุดนอน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าครับตลอดแนวครับตลอดแนวเป็นเสื้อผ้าถัดออกไปโน่นเป็น อันนั้นคืออะไรครับ อ๋ออันนั้นเกี่ยวกับแว่นสายตาใช่ไหม กระเป๋าเสื้อยืด ตรงนี้เป็นจุด สวนน้ำนะครับอันนี้สุดแล้ว แนวด้านหลังนะครับ แนวด้านหลังก็ไปเป็น ไดโน่อันนั้นสวนน้ำ นะครับสุดแล้วอันนี้โดยส่วนใหญ่ขายเสื้อผ้า อ้อมไปด้านนี้ก็เป็น ที่จอดรถออกด้านข้าง นะครับออกไปทางด้านหน้าใช่ไหม อันนี้ก็จอดรถออกไปทางด้านหน้าก็จอดกันกับด้านหลังตรงนี้ หมดแล้ว ในโซนด้านข้างได้นี่ ครับ จะเดินอ้อมไหมหรือว่าจะเดินกลับ เดินอ้อมดูเนาะ บอกตรงว่าโซนนี้ไม่ค่อยได้มาจริงๆนะครับนี่ไม่ค่อยได้เดินอ้อมเลยสักทีเลยมีแต่เดินเข้าตรงกลางแล้วก็ทะลุออก นี่ผ้า อะไรมันนะผ้าขนหนู สนใจไหมนี่ผ้าเอาบุญ ที่ใส่สบายแบบ โซนนี้จะออกแฟชั่นแบบ แฟชั่นล้วนๆเลยเนาะ ทั้งมีทั้งหลายรุ่นหลายรุ่น อ๋อตู้ ATM อยู่ฝั่งนี้มี เพราะวันนี้เป็นวันที่เดินยาวที่สุดนะครับที่เดินมาปกติไม่ได้เดินยาวขนาดนี้
ราคาสุดเลย
<laughs> ปกติเดินไม่กี่ซอยก็กลับแล้ววันนี้เดินยาวสุดๆนะครับเป็นการ พาชมแบบยาวๆเลยนะครับยาวๆจริงๆครับเพราะปกติไม่ได้เดินยาวขนาดนี้นะครับ จะเดินไม่กี่ล็อกแล้วก็กลับนะครับวันนี้เดินแบบเต็มล็อกเลยครับ เกือบเต็มล็อกเพราะว่าด้านทิศเหนือนี่เดินบ่อยแล้วเนาะอันนี้ด้านทิศ ตะวันตกกับทิศใต้ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับ ดูสินค้าก็เยอะเยอะทีเดียว เยอะเหมือนกันครับเยอะเยอะเยอะกว่าโซนนั้นเพราะโซนนั้นร้านบางร้านก็ หยุดไปแล้วนะครับเท่าที่สังเกตหลายๆร้านก็หยุดไป นะครับ โอเคเรามาเดินดูสินค้ากัน ยาวๆครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เดินแบบยาวๆแบบนี้นานแล้ว เผื่อบางคนก็อาจจะไม่ได้เดินยาวๆเหมือนพวกเรานะครับ บางก็เหมือนกันแบบมาแต่ละทีนี่ก็เดินประมาณล็อกสองล็อกแล้วก็ได้สินค้าแล้วก็กลับบ้านไปนะครับ ช่วงนี้ก็มาดูหน่อยว่า สินค้าล็อกอื่นเขาขายอะไรกันบ้างนะครับจะได้ เผื่อเห็นในคลิปแล้วก็จะอ๋อตรงนี้ก็มีสินค้าตัวนี้ก็แวะมาซื้อได้นะครับเผื่อเดินไม่ครบนะครับ เผื่อเห็นคลิปแล้วอ๋อ โซนนี้มี รองเท้ามีเสื้อผ้ามีอะไรก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้แวะมาซื้อได้นะครับ ครับนี่จุดนี้อยู่ ซอยนี้มีรองเท้านะครับ อ๋อมีซอยรองเท้านะไม่นานนะซอยรองเท้า เสื้อผ้าเด็กนะครับ ตรงนี้เราไม่ค่อยได้เดินจริงๆนะเนี่ย นี่ไงเพราะปกติเดินตรงกันมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกตรงกลางแล้วก็ออกไปเลยครับ เนี่ย ทะลุด้านไหนออกด้านนี้ไหม
ที่หนูเจอ
ตัวไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ
นี่ไงครับห้องน้ำตรงไปแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมปกติ เดินโดยส่วนใหญ่ก็จะมาตรงซอก ล็อกห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็เข้าตรงกลางแล้วก็ออก แต่นี่เราไม่ได้เข้าตรงกลางไง เราผ่านมาช่องนี้แล้วก็ออกไปได้ อ๋อดูสินค้าไว้เลยครับเป็นแบบไหนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมอนุญาต สำหรับคลิปนี้ก็เอา ประมาณนี้นะครับ เรากลับมายังจุดห้องน้ำแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ